อัปเดตล่าสุดประกาศฉบับที่ 7 ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนเซินกานะคะ ไปอัปเดตข่าวสารกันเลยเมื่อเวลาตี 4ของวันนี้ 15 ตุลาคม 65 พายุโซนร้อนเซินกาได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางหงาย ประเทศเวียดนามเรียบร้อยแล้ว โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 109 กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกของแขวงเซกองประเทศลาว หรือที่ละติจูด 15.4 องศาเหนือ ลองติจูด 108.6 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยพายุนี้มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักกับมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นในส่วนของสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณจังหวัดที่กล่าวไปเมื่อกี้ ระวังเป็นพิเศษนะคะ ระวังอันตรายจากลมแรง ฝนตกหนัก และฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ เน้นในส่วนของที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย และบริเวณที่น้ำท่วมเป็นประจำเนาะสำหรับอ่าวไทยตอนล่างห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เน้นในส่วนของบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ หากมีเรดาร์ออกมากี้อัปเดตให้ทราบยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย